านได้แรงต้านเอาแรงต้าน มีขาด้วยมีขาด้วย มีดีป้องกันให้ดีขาอย่าตายขาตายโดนหมัดน่ะ ขาตายเห็นไหมขาตายเขาเข้าไปได้ขาไม่ตายถ้าขาสเต็ปเขาเอาออก ต่อยให้สุดต่อยให้สุด เอาอย่าต่อยให้สุดแบบเดิมไม่เอากว้าง แคบๆต่อยให้สุดเหมือนซ้อมเมื่อกี้แหละ ต่อยหมัดหลังอ่ะต่อยแคบๆมีน้ำหนัก ต่อยมีน้ำหนัก เดี๋ยวติดนะบนเวทีติดนะ ต่อยเบาต่อยอะไรต่อยมีน้ำหนักลงนวมอ่ะ เห็นไหม จังหวะใช่ไหมหนึ่งสองเป็นชุดมันจะเข้า ต่อยเป็นชุดจะเข้า เห็นไหมฉีกออกแล้วต่อยฝึกไปแล้วดีมาก IQ ดี พอเขาต่อยปุ๊บฉีกออกหัดทำ ครับดึงดิดึงต่อยดิเมื่อกี้เนี่ยต้องทำให้เคยชินพอเขาต่อยขวาฉีกออกข้างต่อยสวนซ้ายอ่ะ ศอกซ้ายอย่ายก เร่ง พัก